สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะคะ ก็ไม่ได้มาลงคลิปเนี่ยนานมากแล้วนะคะ ก็ทักทายอย่างเป็นทางการวันนี้ก็ เป็น จะเข้า กลางพรรษาพรุ่งนี้ก็กลางพรรษาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือเข้าพรรษามาได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งนี่ก็ออกพรรษาแล้วประเพณีกลางพรรษานะคะ เช่นเคยค่ะทุกคน อันนี้ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าซองสลักนะคะ นี่ค่ะเรานะคะก็จะเอาใบตองอันเนี้ย เขาเรียกว่า บานตองกล้วย ตองกุก <laughs> เอาไปตองเนี่ยลองก่อนนะคะ เพื่อที่แบบว่าสิ่งของที่เราใส่เนี่ยมันจะไม่ได้ตกนะคะ น้องแป้งเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วมีทั้งไข่ด้วย ไข่สองลูก เตรียมมาสองตะกร้านะคะ สองซองค่ะกำไตกับห้องว่าสองซอง สองซ่า หนึ่งก็คือใส่อะไรก่อนเลย ผลไม้แม่นี่มันส่งใส่กวนมั้ยนี่
แล้วติที่ไม่เนี่ยใส่ก็ตามใจ
ใส่ได้หมดเลยนะคะ จริงๆแล้วในตะกร้านี้ใน ในอันนี้เนี่ย แล้วแต่ว่าเรามี วัตถุอะไรบ้างแค่นั้นเลยนะคะ ว้าว อันนี้เราสั่งเขาทำนะคะ หนึ่งลูกเนี้ย สองพัน จัตนะคะ ก็เท่ากับประมาณ สิบแปด บาทเงินไทยนะคะ อันนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าตอนนี้เงินพม่าก็ค่อนข้างเฟ้ออย่างหนักเลยนะคะ อันดับแรกเราเต็มผลไม้มาค่ะ นี่ค่ะ
เอาซ่อง
บางทีเขาเอาอะไร ตะกร้า
เออสะ
สาเหรอ
ปุ้งก็
บางคนก็เอา เอ่อ เป็น เขาเรียกว่าอะไร กระบุง ไม่ใช่สิ ถังน้ำ เออ กระติกน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นแก้วมังกร มันสูงไปนิดนึง ขออนุญาตวางตรงนี้ หนึ่ง แก้วมังกร สอง แอปเปิลนะคะ ผลไม้มันหนักใส่ข้างล่าง สาม ก็คือส้มค่ะ สี่ ก็คือมะนาว มะนาวนี่ก็คือลูกใหญ่มาก จากต้นหน้าบ้านของน้องแป้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ใบชาแห้งนะคะ อันนี้เอาแบบแช่น้ำร้อนกินนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ น้ำค่ะ น้ำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอมขาวหอมแดงพริกนะคะพริกแห้งนะคะ คือตามประเพณีโบราณสอนไว้นะคะเราก็ต้องทำตามไปนะคะแล้วก็จะมีถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นผงสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็ไข่ต้มค่ะไข่ต้มยังร้อนอยู่เลยใส่ตรงข้างๆแล้วก็มีกาแฟนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ ชิ้นเล็กๆแค่นี้ก็เต็มแล้วค่ะ โอ้มาม่า กี่ชิ้นแล้วคะเนี่ย นับกันทันไหมคะแล้วก็ ผงซักพอก แฟบนะคะแล้วก็ ไม้สีฟันกับยาสีฟันใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือขิงข่าตะไคร้นะคะก็คือจะต้องมีเลยนะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็คือจะเป็นวันพระแล้วซึ่งก็คือเราเตรียมไว้วันนี้พรุ่งนี้เช้าๆเรามาเตรียมไม่ทันนะคะเตรียมไว้วันนี้โอเคเลยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ตื่นมาหุงข้าวทำกับข้าว แล้วก็ใส่ข้าวสุกอีกนะคะบางคนก็อาจจะใส่เป็นข้าวสารก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะอันนี้คือแบบไม่ได้บังคับว่าข้างในจะต้องใส่อะไรนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ย ก็คือทุกบ้านเลยนะคะหนึ่งบ้านละหนึ่งอันอันนี้นะคะก็ ต้องไปทำบุญกันนะคะซึ่งก็คือเป็นประเพณีนั่นแหละนะคะแล้วแต่ว่าบ้านนี้จะเอากี่ตะกร้าจะเอากี่อันกี่ชิ้นกี่อย่างอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ใส่วัตถุเขาเรียกว่าอะไร เอ่อใส่เป็นยอดปัจจัยเล็กๆน้อยๆข้างบนนะคะ อืมแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ พอดีเลยแล้วก็เอาไปตอก เนี่ยมัดอย่างนี้นะคะอันนี้แค่เป็นสาธิตได้ดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องใส่อะไรเพิ่มก็คือแบบมาใส่อีกอย่างเนี้ยค่ะ นี่เลยนะคะ จริงๆจะต้องมีปากกาสมุดแล้วก็เข็มด้ายแล้วก็ มีอะไรก็ได้มีอะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่ยอดมาให้มันห้อยๆอย่างนี้นะคะจริงๆถ้าเป็นศรัทธาหนึ่งบ้านเนี่ยเขาก็จะทำประมาณสักสามสิบอันหรือว่าสี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่ศรัทธานะคะอันนี้คือศรัทธาทั้งหลายอย่างเนี้ยค่ะก็ถ้าเป็นศรัทธาบ้านเดียวอย่างเนี้ยก็คือคนในหมู่บ้านก็ไปช่วยกันแห่ ที่บ้านหลังนั้นนะคะก็จะมีเสียงดนตรีกลอง แล้วก็มีสับซึ่งอะไรพวกนี้ก็คือแบบตามประเพณี กลางพรรษานะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตชีวิตประจำวันของน้องแป้งแล้วนะคะจริงๆแล้ว จะบอกเลยว่าตั้งแต่เข้าพรรษามาน้องแป้งก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ แม่สายท่าขี้เหล็กน้องแป้งก็ไม่ได้เดินทางไป เพราะว่า ช่วงนี้ก็อยู่บ้านพักผ่อนนะคะ แล้วก็ฝนเยอะด้วยนะคะ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆ เอ่อ ก็ นี่แหละค่ะ เช้าตื่นมาก็ทำ กิจวัตรประจำวันของตัวเอง แล้วก็ทำกับข้าวกินกับข้าวอะไรก็แล้วแต่วนไปอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ วันวันหนึ่งเนี่ย คือน้องแป้งรู้สึกว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองนะคะ จะผ่านไปอีกหนึ่งปีก็คือ แป๊บเดียวนี่น้องแป้งเข้ามาในปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทุกคนจำได้กันไหมเอ่ย เออ นั่นแหละนะคะ ก็ จริงๆแล้วทางเพจของน้องแป้งก็จะเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะคะ น้องแป้งก็ลงคลิปสั้น ลงคลิป เอ่อ แบบสั้นๆ เป็นซีรีส์สั้นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเอ่อเล่นเพลง TikTok หรือว่าอะไร บางอย่างขายของไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากติดตามได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ ที่มาอัปเดตชีวิต น้องแป้งเชียงตุงนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ เพราะว่า น้องแป้งคิดว่าหลังจากคลิปนี้หลุดไป ก็คิดว่า จะทำคลิปอีกอยู่นะคะ จะทำคลิปอีกอยู่ค่ะ เพราะว่า หลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะอยู่ว่าอยากจะติดตามชีวิตของน้องแป้ง ลงคลิปด้วยนะในช่องทาง YouTube อย่างเงี้ย อยากติดตามเนี่ย อยากเห็นอย่างนี้นะคะ ก็หลายคนก็ทักเข้ามาเยอะอยู่นะคะ โอเค นี่ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องแป้งนะคะ จะจะบอกได้เลยว่าบ้านนี้เราก็มีสองครอบครัวแล้ว คืออันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็สำหรับน้องแป้งกับแฟนนั่นเองนะคะ เราก็จะไปทำบุญนั่นเองค่ะ ทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราก็เขียนชื่อแล้วก็เขียนป้ายใส่นั่นเองค่ะ นี่ เหมือนเดิมค่ะ ก็ผลไม้นะคะ ใส่อีกชิ้นหนึ่งเลย ผลไม้เช่นเคย เหมือนกันเราเตรียมไว้สองชุดนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยนี่จริงๆเนี่ยเขาแบบมีความหมายแบบ คนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาก็จะรู้เนาะอย่างเช่นใส่ใบชาแห้งเนี่ยภาษาไทยใหญ่เราจะเรียกว่า ล่าใช่ไหมคะถ้าภาษา เอ่อพม่าก็ล่าล่าแต่ล่าแต่ก็คือหมายถึงสวยค่ะฮันเน่ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็จะเอ่อคือแบบน้ำตาลอ้อยเนี่ยมันหวานใช่ไหมคะแล้วก็คือแบบอืม ความหมายมันก็ตามแบบขนมนี่แหละเนาะจริงๆมันดีทุกอย่างเลยน้องแป้งว่า จริงๆว่าที่ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยขอเพียงแค่ใจเราศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดอะน้องแป้งว่านะ ถ้าเราบอกว่าอันไหนมันดีคือคือมันดีหมดแหละ <laughs> ว่าไหมคะทุกคน เหมือนกันเลยนะคะ จริงๆพรุ่งนี้เราจะเพิ่มอะไรอีกแล้วก็เอามาเพิ่มได้นะ เช่นเรามีอะไรอีกอย่างเงี้ยเราก็มาเพิ่มจนกว่ามันจะเต็มตะกร้าเนี่ยเลย นี่เลยเห็นไหม โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยค่ะรออีก นะคะรอพรุ่งนี้เช้าแล้วก็เตรียมตัวแต่งตัวแล้วก็ไปทำบุญกันนะคะประเพณีนะคะ โอเคฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะแล้วจะมาอัปเดต อาจจะคลิปจะหลุดอีกวันไหนไม่แน่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะ